โอ้ยลาแม่มา มา แม่มา มาโทษแม่นุ่นฉันพี่จะเป็นดี มาแดงกันยายา กันในนา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
คือฟ้าที่บ่งบอกถึงธรรมชาติที่สดใสของนครสวรรค์ได้กลับมาแล้ว นครสวรรค์นั้นได้ชื่อว่า หาแรกเลยจริงๆแล้วบ้านเรานั้น ก่อตั้งมาด้วยระบบกษัตริย์
ทางนี้ด้วยครับท่านครับ
สอง ได้แก่
นี้ก็จะยืนต้นอยู่ที่จากฟาร์มมาตรฐานถึงมือผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ ก็มาค่ะเชิญมาเลยค่ะนั้นก็เรียกได้ว่าเกษตรกรบ้านเราไม่ใช่ถูก เช่นกัน
บริโภคแล้วสบายใจนะครับ
ค่ะและขณะนี้นะคะบรรยากาศ
เมื่อผ่านพ้นมาแล้วเนี่ย สมควรนั้นจะอยู่ในสถานการณ์
ใช่
ขึ้นจาก แนวคิดของท่านผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์ ดร.ปรีชาเรืองจันทร์ ท่านอยากจะให้ คนนครสวรรค์มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ ดร.ปรีชาเรืองจันทร์ ว่า งานแห่งนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับเนื่องจากว่ากลุ่มเหล่านี้จะได้มี
ของผลผลิตทางการเกษตร